สวัสดีค่ะ JK โน มาแนะนำบ้านพร้อมอยู่นะคะ ทำเลดีนะคะทุกท่าน ติดถนนคอนกรีตเลยค่ะ เข้าออกได้สะดวกเลยนะคะ ไม่เปลี่ยวนะคะ และไม่แออัดด้วยนะคะทุกท่าน หน้าบ้านนะคะมีคลองนะคะ ซอยน้ำไหลผ่านตลอดทั้งปีเลยนะคะ น้ำไม่ท่วมนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะทุกท่าน พิกัดอยู่ที่ตำบลบางตะโนด อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีนะคะ เป็นที่ดินมีโฉนดนะคะ เนื้อที่หนึ่งงานสามสิบห้าตารางวาค่ะ โฉนดนสสี่จครุฑแดงนะคะทุกท่าน มีไฟฟ้ามีประปาพร้อมอยู่เลยนะคะ ราคา หกแสนแปดหมื่น บาทนะคะ บ้านพร้อมที่ดินนะคะทุกท่าน ราคานี้นะคะบอกได้เลยนะคะว่าฟรีค่าโอนค่ะ อยู่ใกล้อบตนะคะ ใกล้อนามัย ใกล้โรงเรียน ใกล้ตลาดนัดนะคะ เพียงหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นนะคะ อยู่ใกล้ตลาดและโรงพยาบาลโพธารามนะคะ แค่หกกิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ทุกทุกท่าน ท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อเจ้าของได้เลยนะคะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้นะคะ สามารถคลิกตรงชื่อคลิปนะคะ คุยรายละเอียดเพิ่มเติมหรือนัดชมบ้านกันก่อนได้นะคะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้แอดมินมาแนะนำไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ